พอมาถ่ายเอา ดอกกุหลาบป่าเพื่อนๆ เกือบไม่ได้เห็น เกือบลืมเนี่ย ดอกไม้ที่บ้านค่ะ นี่กุหลาบปลูกได้4 ปีแล้ว ปีนี้ดอกเล็กเล็ก ต้นไม้ขึ้นตามธรรมชาตินะคะ ติดทะเลสาบ เดี๋ยวผึ้ง ตัวผึ้งเยอะเลยต่อ เพื่อนๆขึ้นตามธรรมชาตินะเพื่อนๆ มันมีไอ้แต่เรารุ่นไม่เหมือนกันหมดรุ่นนี้แล้วก็มีอีกรุ่นหนึ่งค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายป่า ตรงนี้ให้ดูค่ะ มันจะ ไปตามถนนยาวเลยนะเพื่อนๆ ป้ารีบมาถ่ายดอกไม้รุ่นแรกก่อนค่ะเพื่อนๆ <laughs> เจ้าของเขากำลังจะมาตัดทิ้ง ฮัลโหล <laughs> สวยสวยดูสิเขาจะมาตัดทิ้งแล้ว ไปโน่น <laughs> เอาแกช่วยอีตาคนนี้ตัดด้วย แกมีเครื่องน่ะ ช่วยบ้านหลังหนึ่งตัด สวยงามไหมเพื่อนๆ ชมดอกไม้กับเพื่อนๆ ตอนนี้5 ทุ่มแล้วนะเพื่อนๆ ยังสว่างอยู่เลย เมื่อเช้าป้าทำความสะอาด ทำความสะอาดไอ้รถนอนป้าแล้วก็ปูที่นอน <laughs> ปูที่นอนต้อนรับ เพื่อนจะมาเที่ยวหา นี่ดอกไม้นะหอมหอมหอมเพื่อน หอมมากๆเลย <laughs> ป้าปูที่นอน ไว้ให้เพื่อนมานอน เลี้ยงเสือไว้3 ตัวค่ะ <laughs> เลี้ยงเสือน้อยไว้3 ตัว โอ้นี่ก็สวยค่ะ นี่ของป้าเองนะ ดอกนี้หอมหอมค่ะ แต่แฟนแพ้น่ะ เสียดายจังเลย เลยเอา ทำให้มันสวยในบ้านไม่ได้ แต่เดี๋ยวป้าจะเอาไปไว้ที่รถนอนป้านะ หอมเหมือนน้ำหอมเลยเพื่อนๆ อากาศแย่มากเพื่อนๆ ฝนตก เกือบทุกวันเลยค่ะ ที่เมืองไทยตกไหมเอ่ย ไอ้ลูกเห็บลงลูก ย้ายใหญ่ เดี๋ยวป้าจะเอาลง ยูทูบให้ดูนะคะ ลูกสาวเขา ถ่ายมาให้ดู เขากวางหัวสวยๆก็ไม่เอามาใส่นะจนขึ้นราแล้วเพื่อนๆ บ้านหลังนี้จะมองเห็นแม่น้ำภูเขาได้บรรยากาศเลยค่ะ บรรยากาศบ้านของป้านู้นหลังสีแดง สีแดงสุดท้ายนะเพื่อนๆ บ้านน้อยของคนรวยจะย่างปลาข้างในค่ะ ย่างปลาข้างใน นี่หน้าร้อนกิจวัตรประจำวันของ คนวัน เสาร์อาทิตย์นะคะ บ้านหลังนี้สวยงามค่ะเพื่อนๆเห็นแม่น้ำชัดเลย เขาเป็นคนประเทศเยอรมันไม่ค่อยมา ที่ถ่ายรูปบ้านป้าเห็นหลังเหลืองๆเนี่ย สวยงามที่สุดในหมู่บ้านนี้ เขามีที่ทำขนมปังด้วยนะคะ มีบ้านเล็กๆทำขนมปังมี ไอ้ที่อาบน้ำนะ บ่ออาบน้ำ